ข้อเท็จจริงมีอยู่แล้วครับการมาทบทวนเพื่อชี้ให้เห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนบริหารผลงานเก่านั้นจะทำให้เห็นว่าสิ่งที่เราสัญญาไว้เป็นจริงเป็นพรรคเดียวที่พูดและทำรัฐบาลอ่อนแอเมื่อไหร่ประชาชนก็จะอ่อนแอไปด้วยเมื่อนั้น เทศกาลเลือกตั้งใกล้เข้ามานะต้องยอมรับความจริงครับพรรคของเราเนี่ยเป็นพรรคที่ใช้นโยบาย และผลงานเพราะฉะนั้นผมเนี่ยพรรคตั้งให้เป็นประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนผลงานและนโยบายลงสู่เขตเลือกตั้งและทราบมาว่าขณะนี้ในภาคใต้คะแนนนิยมหรือว่าความอยากให้พรรคเพื่อไทยได้เข้ามามีส่วนในการแก้ปัญหาบ้านเมืองในยามวิกฤตสูงขึ้นจากการสำรวจของโพลทุกสำนักนะครับผมจึง รับอาสามาว่าเราจะมาสรุปผลงานเดิม ที่รัฐบาลพรรคไทยรักไทย รัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้เข้ามาขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาสร้างผลงานในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการพัฒนาลุ่มน้ำปากพนังและเกี่ยวเนื่องซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริแต่ว่ารัฐบาลเราเนี่ยได้เข้ามาสานต่อแน่นอนแน่นอนครับคือหนึ่งหลักการเดียวกันว่าพรรคเราเนี่ยเป็นพรรคที่จะมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยขับเคลื่อนที่ฐานรากและมีหลัก3อย่างคือ1ลดรายจ่าย2เพิ่มรายได้3ขยายโอกาส ครอบคลุมประชาชนทั่วประเทศครับพี่น้องภาคใต้ก็อยู่ในภาวะเช่นเดียวกัน ที่จะต้องได้รับสิ่งนี้และในสมัยที่พรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลถึงแม้จะมีผู้แทนในภาคใต้น้อยมากก็ตามแต่พรรคก็ดูแลคนทั่วประเทศเช่นเดียวกัน โครงการพัฒนาลุ่มน้ำปากพนังชาวบ้านซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณจึงสร้างบ้านในพ่อและคาไว้รัฐบาลพรรคไทยรักไทยโดยนายกทักษิณก็รับมอบหมายให้ผมมาดูแลสานต่อสร้างจนพระตำหนักลุ่มน้ำปากพนังหรือโครงการสร้างบ้านในพ่อเนี่ยประสบความสำเร็จผลสำเร็จวันนี้ผมก็จะมาดูต่อว่าถ้าหากว่าโครงการนี้ซึ่งเป็นสิ่งมีคุณค่าที่ชาวนครได้คิดค้นขึ้น และรัฐบาลทักษิณเป็นคนขับเคลื่อนเพื่อให้เชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างราษฎรกับสถาบันพระมหากษัตริย์สิ่งเหล่านี้ผมถือมีคุณค่ายิ่ง ต่อพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังควรจะเป็นสิ่งซึ่งจะนำประโยชน์นำคุณค่ามาสู่นครศรีธรรมราชและปากพนังต่อไปส่วนที่3ระหว่างที่ผมเป็นผู้แทนราษฎรผมเป็นคนขับเคลื่อนผลักดันให้มีเที่ยวบินตรงที่นี่ แล้วผลักดันจนเกิดสนามบินแห่งใหม่ ผมก็อยากจะมาทบทวนเข้ามาดูต่อว่าถ้าเราเข้ามาสนามบินนครศรีธรรมราชเนี่ยจะพัฒนาต่อเนื่องอย่างไรเพื่อให้เปิด น่านฟ้าของการลงทุน นะครับให้ศักยภาพของนครศรีธรรมราชนั้นได้รับการเสริมต่อพัฒนา เพื่อจะแก้ปัญหาวิกฤตประเทศและสร้างความมั่งคั่งให้ประเทศต่อไป ผมก็มากราบพระบรมสารีริกธาตุบังเอิญมาฆบูชาพอดีผมเป็นชาวพุทธศรัทธาพระธาตุนครศรีธรรมราชมากและระหว่างที่ผมเป็นรัฐมนตรีทบวงมหาวิทยาลัย ผมก็ได้มาบูรณะใช้งบ ประมาณจากกองสลากเนี่ยมาบูรณะวิหารโพลังกา และพยายามที่จะเชื่อมระหว่างเทศบาลททท.และการไฟฟ้าภูมิภาคที่จะประดับให้องค์พระธาตุนั้นสว่างไสวและวันนี้ก็หลายอย่างไปไกลมากก็นอกจากจะมากราบพระบรมสารีริกธาตุแล้วมีอะไร ที่เราจะมาสานต่อ ให้พระบรมสารีริกธาตุนี้เป็นขวัญกำลังใจในยามทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน และนำปัญญา นำความสงบสุขมาสู่บ้านเมืองต่อไป พลุครวญเครงเนี่ยเป็นวิกฤตหรือเป็นอุปสรรคในการเพาะปลูกและสร้างปัญหาต่างๆกลายเป็นโอกาส สามารถพลิก ทำเป็นปาล์มปลูกปาล์มน้ำมันได้และสามารถจัดสรรให้ราษฎรได้ใช้เป็นแหล่งทำกิน นะครับปลูกพืชเศรษฐกิจเราก็จะทบทวนกับพี่น้องประชาชนพรรคเราเป็นพรรคที่ประชาชนเชื่อ ว่าถ้าได้โอกาสแล้วสิ่งที่สัญญาไว้จะทำ และการทำก็คือการพลิกฟื้นเศรษฐกิจ โดยรดน้ำที่ฐานรากนะครับมีน้ำน้อยก็รดที่รากไม่ใช่รดที่ยอดเหมือนที่พรรคบางพรรคเขาทำกัน ใช่ไหมครับตรงนี้ก็เลยมาเข้ามาทบทวนเข้ามาพูดคุยกับพี่น้อง และก็สื่อสารกันว่า ถ้าเรามีโอกาส เราก็จะใช้โอกาสนี้พระนครเป็นเมืองที่มีศักยภาพ สูงที่จึงควรจะเป็นฮับเป็นตรงกลางในการพัฒนาหลายอย่างคณะเรากลับไป เราก็จะไปเรียบเรียง และผลักดันต่อพรรค ให้มาต่อยอดตรงกับ ที่ชุมชนต้องการตรงกับศักยภาพของพื้นที่ของนครศรีธรรมราช
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด